กำลังใจในวันนี้เราจะหาได้จากอะไรจักรวาลอยากบอกอะไรกับเราในเรื่องราวของวันนี้ คลิปนี้เป็นคลิป random สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม วันนี้คุณมีเรื่องราวอะไรที่จะต้องไปทำหรือเปล่านะ วันนี้มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้างก็เป็นเรื่องของการเดินทาง เป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือการให้อภัยอะไรบางอย่าง วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจให้อภัยหรือปรับเปลี่ยนความรู้สึกหรือ mindset ใหม่ การปรับเปลี่ยนนั้นมี 2 รูปแบบ แบบแรกคือการ save ความรู้สึกตัวเองนั่นหมายถึงคุณจะต้องมีการให้อภัยหรือ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ เป็นเรื่องบางเรื่องที่ไม่สู้จะดีนัก เป็นกระบวนการที่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะไม่พอใจนิดหน่อย หรือมันผิดเป้าผิดแบบผิดรูปแบบอะไรบางอย่าง เช่น สมมุติว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรแบบนี้ แล้วมันมีคนมาขัดขวาง หรือผลมันออกมาไม่สู้จะดีนัก เป็นคำพูดการกระทำที่ feedback กลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะเป็นแบบนั้น หรือไม่ควรจะได้รับแบบนั้น เราทำดีๆกับ ได้อะไรสิ่งที่ไม่สู้จะดีนักกลับคืนมานะ เป็นความรู้สึกการกระทำคำพูด วันนี้จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการปรับ mindset ส่วนหนึ่ง มีเรื่องของการเดินทางอีกส่วนหนึ่งนะ วันนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรือเป็นเรื่องของการที่คุณฉุกคิดเรื่องอะไรที่มันเข้าข้างตัวเองนะ save ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเรื่องลักษณะแบบไหนนะ ให้ชัดเจนมาหน่อยนะ ความสบายใจ คุณต้องคิดเข้าข้างเสมอว่าทุกอย่างทุกสิ่งสถานการณ์คำพูดเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ การที่เราไม่พอใจอะไรใครนั่นหมายถึงเราเอาสิ่งที่เขาทำเขาพูดเนี่ยเก็บมาคิดนะ เขาบอกว่าก้อนหินอยู่ในมือนะอย่าบีบเพราะว่ามันจะทำให้เราเจ็บให้ขว้างทิ้งออกไป นั่นหมายถึงว่าคำรู้สึกคำพูดอะไรอ่ะมันจะมีผลต่อเราเมื่อเราเก็บมาคิดเท่านั้น หรือเราเขาเรียกว่ามีจุดยืนเป้าหมายที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงถ่ายเทด้านอารมณ์ก็ตามให้คิดเข้าข้างตัวเอง ให้คิดให้ตัวเองสบายใจนะอย่าเอาคำพูดไร้ค่าด้อยค่าคนอื่นมาคิด เพราะว่าสิ่งที่คนทำได้ง่ายที่สุดคือพูดแบบทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยที่ไม่คิด เพราะฉะนั้นอย่าให้ค่าคำพูดของใครที่มันอาจจะจริงหรือไม่ก็ตาม บางคนเขามีสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้นะ บางคนเขาก็ no สน no care บางคนที่มีจิตใจที่ว่าไม่ได้แคร์คนอื่นน่ะมันเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดบางที ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนนะ แต่เขาไม่ได้ว่าเก็บเอาอะไรใครที่ไม่สู้จะดีนะเก็บมาคิดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้หากมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลง ให้คุณคิดเข้าข้างแล้วคิดเรื่องของความสบายใจอย่าไปด้อยค่าให้ค่ากับความรู้สึกหรืออะไรที่เขามากระทบเรา แล้วก็เรียกว่าอย่าด้อยค่าความรู้สึกตัวเอง เหตุการณ์นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะ มันจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดบางสิ่งบางอย่าง เป็นข้อหนักใจเป็นข้อเสนอ เช่นการต่อรองที่ไม่สู้ใจยุติธรรมนัก หรือเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะ หรืออะไรที่มันหายมันหล่น มันเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าความที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในเรื่องของวันนี้นะอย่าเก็บไปคิดไปใส่ใจ มีปัญหาให้เผชิญหน้าอย่างกล้าหาญนะเพราะว่าปัญหาบางทีถ้าเราหลบไป เราจะคิดมันก็ว่าร้อนรนตัวเองนะให้พูดให้เจรจาปัญหาก็จะจบณจุดนั้นตรงนั้น แล้วก็อย่าเอาอะไรมาเก็บเป็นความคิดให้ตัวเองกังวลนะให้สบายใจมากขึ้น ความอุดมสมบูรณ์จะอยู่ในใจเรื่องของจักรวาลการเติมเต็มนะมันจะมีพลังงานแรงดึงดูดหากคุณไม่มีพลังงานลบก็เรียก positive หรือพลังงานบวกก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ความคิดดีๆ หรือการที่เราไม่ค่อยจะรู้สึกรู้สาอะไรนั่นก็ไม่ได้เรื่องที่เขาเรียกว่ามันจะมีเรื่องให้เราไม่สบายใจนั่นแหละนะสรุปแล้วก็คืออย่าคิดมากหรือคิดอะไร บางทีการที่เราปวดหัวก็อะไรเนี่ยถ้าเราปลดล็อกครั้งนี้เป็นวิธีการ คือบางอย่างก็มีวิธีการนำร่อง ถ้าเราเคยทำได้แล้วหนึ่งครั้ง เราก็จะทำได้ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะทุกคนก็เรียกว่ามันก็ต้องเผชิญอะไรกับที่ไม่คาดคิดรายวันเป็นเรื่องปกติธรรมดามันอยู่ที่ใจเรานะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม